หลายคนคงทราบแล้วนะครับ เห็นจากหน้าสื่อก็ดีหรือว่า <coughs> สื่อหลายหลายแห่งก็ได้ลงข่าวเรื่องนี้เกี่ยวกับสถานการณ์เรียกได้ว่าน้ำท่วมได้ไหมครับ หรือว่าน้ำรอการระบาย เพราะว่าเรียกว่าน้ำท่วมแหละครับ เพราะมันท่วมจริงๆนะครับ หลายคนคงเห็นภาพว่ารถเนี่ย รถยนต์หนึ่งคันเนี่ยมิดหลังคานะครับ ในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยนะครับ รถ เสียหายหลายคันมากนะครับ และคนที่เข้าไปทำงานในนั้นเนี่ยติดอยู่ในนั้นด้วยครับ ไม่สามารถออกมาได้ เพราะว่าด้วยฝนที่ตกลงมาติดกัน สองถึงสาม วันเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่งผลให้น้ำเนี่ยรอการระบายเลยนะครับ รอการระบายไม่พอท่วมขึ้นมาสูงมิดหลังคารถเลยครับ แน่นอนครับคำถามเกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับ นิคมอุตสาหกรรมบางปู หรือว่าในพื้นที่ อำเภอบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แน่นอนครับชาวบ้านชาวช่องก็ด่ากันโจมตีไปถึงผู้บริหารจังหวัดกระทั่งผู้ว่าลงมาถึง นายกอบจก็ดีอะไรก็ดี เพราะว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาหลักของจังหวัดสมุทรปราการต่อเนื่องมาทุกๆหน้าฝนนะครับ และซึ่งวันนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนอีกครับว่า ฝนเนี่ยกทม และปริมณฑลก็จะไม่รอดอีกครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝนจะตกอีก ถ้าตกอุมาซ้ำเนี่ยโอ้โหผมไม่อยากคิดเลยนะครับว่า จะเป็นยังไง นะครับอาจจะแย่กันไปมากกว่านี้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเตรียมรับมือแล้วนะครับเพราะว่าเดือดร้อนนะครับทั้งชาวบ้านชาวช่องผู้สัญจรนิคมอุตสาหกรรมบางปูในพื้นที่เนี่ยก็ไปทำงานทำการกันไม่ได้นะครับแน่นอนครับหลังจากเกิดเหตุนี้ก็มีคนถามหานะครับบุคคลคนนี้ซึ่งตั้งแต่ ถ้าจำได้ตั้งแต่สถานการณ์โรงงานระเบิดนะครับในพื้นที่ของกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการเช่นเดียวกัน ถามหานายกอบจคนสวยของเราครับนายกตู่นะครับไม่ใช่ตู่ คนนั้นที่เราที่เรารู้ว่าใครนะครับไม่ใช่คนนั้นคนนั้นเนี่ยวันนี้อยู่ในสภาตู่นี้คือคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายครับนะครับแม่ของน้องเพลงนะฮะหรือว่าอดีตภรรยาของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะครับ แห่งเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการของเรา มีชาวเน็ตชาวบ้านถามหาว่าหายไปไหนน้ำท่วม ช้าอีกแล้วนะเขาแซวกันนะครับว่าตั้งแต่ตอนโรงงานระเบิดแล้ว คุณตู่นายกตู่เนี่ยก็มาวันที่โอ้โหเหตุการณ์สงบมาเอาของมาให้มาดูแลชาวบ้าน วันนี้น้ำท่วมก็ไม่เห็นคุณตู่เหมือนกัน ไม่เห็นคุณตู่แม้กระทั่งผู้ว่าบางคนก็บอกไม่เห็นนะครับซึ่งวันนี้ครับนายกตู่มาให้เห็นตัวเป็นๆแล้วครับ ทางนายกตู่นันทิดานะครับไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดครับเจ้าตัวเนี่ยนำรถสุขาเคลื่อนที่มาอำนวยความสะดวกประชาชนจากผลกระทบน้ำท่วมฉับพลันพร้อมกับนำรถสูบน้ำระยะไกลสี่คันเสริมการทำงานเครื่องสูบน้ำ อีกแรงเพื่อเร่งเอาน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วอีกทั้งยังได้มีการนำอาหารและน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยด้วยนี่ครับออกมา action ทันทีนะครับหลังจากโดนถามหานะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของนิคมบางปูจังหวัดสมุทรปราการครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ